สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ในเช้าวันนี้ วันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2024 ขอบพระคุณพระเจ้า พระวจนะที่เราจะใคร่ครวญร่วมกันในเช้าวันนี้ อยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 1 บอกว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า เหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์ ในพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโล ต้องการจะให้พี่น้องคริสตจักรที่โครินธ์เนี่ยดำเนินชีวิตด้วยการที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า จากบริบทในบทที่ 10 ข้อที่ 23 ถึงข้อที่ 33 ท่านต้องการให้พี่น้องโครินธ์ การใช้เสรีภาพอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การดื่ม หรือการดำเนินชีวิต จนขนาดที่ว่าบางครั้งเราจำเป็นจะต้องจำกัดการกระทำของเราเพื่อเห็นแก่จิตสำนึกของผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้เชื่อคนอื่นสะดุด และต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ผู้อื่นได้รับความรอด โดยปกติคนเราในส่วนลึกๆแล้วเราชอบให้คนอื่นที่จะมาทำตามอย่างเรา หากว่าเราต้องการให้ผู้อื่นทำตามอย่างเรา เราก็ต้องทำตามอย่างพระเยซูคริสต์ก่อน เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหตุผล ที่ผู้อื่นจะทำตามอย่างเรา และ ให้เรามีความกล้าที่จะนำผู้อื่นไปถึงพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดด้วย ไม่ใช่นำมาถึงตัวเราหรือให้ตามแบบอย่างเรา ในพระคัมภีร์ตอนนี้จากพระธรรม1โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 1 บอกว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า เหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์ อาจารย์เปาโล พูดประโยคนี้บางทีเราฟังแล้วเหมือนกับว่าอาจารย์เปาโลกำลังจะโอ้อวด อะไรในสิ่งที่ท่านเป็นหรือ ที่ท่านบอกว่าให้เราทำตามแบบอย่างท่าน แต่หากว่าเราได้มาศึกษาและ พิจารณาถ้อยคำของอาจารย์เปาโลเราจะเข้าใจว่าทำไมท่านจึงเขียนอย่างเช่นนี้ ท่านสามารถที่จะบอกให้คนอื่นทำตามได้ก็เพราะว่าท่านทำตามอย่างพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ท่านรับใช้ และการที่ท่านกล่าวเช่นนี้ก็เป็นไปได้ว่าในสมัยของอาจารย์เปาโลนั้นยังไม่มีใครเขียนถึง ชีวประวัติของพระเยซูคริสต์ พระราชกิจที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำ และแม้แต่คริสเตียนชาวโครินธ์ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ หรือพระราชกิจที่พระองค์ทำ อาจารย์เปาโลจึงยังไม่อาจที่จะกล่าวได้ว่าให้พวกเขาทำตามอย่างที่พระเยซูคริสต์ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงใช้วิธีการชี้ให้พวกเขาเห็นพระเยซูคริสต์โดยดูจากชีวิตของอาจารย์เปาโลเอง จากการที่อาจารย์เปาโลอยู่กับพวกเขาที่เมืองโครินธ์เป็นเวลา2 ปี ได้ใช้เวลากับพวกเขาได้สร้างสัมพันธ์ ในหมู่ผู้เชื่อจำนวนมาก และพวกเขาก็เห็นแล้ว ว่าผู้เชื่อและอาจารย์เปาโลเองมีชีวิตที่ดีที่เป็นแบบอย่างที่สอดคล้องกับคำสอนด้วย เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เปาโลจึงพูดได้ว่าให้ทำตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ การเป็นแบบอย่างในชีวิตปัจจุบันของเราทุกๆวันนี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก จริงๆแล้วการเป็นแบบอย่างหรือเป็นตัวอย่างที่ดี ให้เห็น มันเสียงดังกว่าคำสอนคำพูดที่พูดซ้ำๆซ้ำๆด้วยซ้ำไป นะคะ แต่ว่าพอละเลยเรื่องของการเป็นแบบอย่าง มันก็ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะว่าคำสอนนั้นไม่มีอิทธิพลเพียงพอ และทุกวันนี้เรามี แบบอย่างของพระเยซูคริสต์จากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ให้เราได้รู้จักให้เราได้ศึกษาได้ใคร่ครวญ ได้เรียนรู้ได้คำหนุนใจได้คำสอนได้คำเตือนสติ เป็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ที่ทั้ง สำแดงความรักความเมตตาความห่วงใยเอาใจใส่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คนที่เจ็บป่วยคนที่ไม่สบายพระองค์ก็ทรงช่วยเหลือไม่เพียงแต่ทรงช่วยเหลือรักษาฝ่ายร่างกายแม้แต่ฝ่ายจิตวิญญาณพระองค์ก็ทรงห่วงใย เพราะฉะนั้นเราสามารถเรียนรู้จากพระเยซูคริสต์ โดยจากการที่ พระวจนะของพระองค์ได้อธิบายถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้เห็น และสิ่งที่พระองค์ทรงสอนอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเอาใจใส่การดำเนินชีวิตด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดี ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่14ข้อที่15บอกว่า ถ้าพวกท่านรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา นั่นคือการที่เรา ทำตามคำสอนของพระคัมภีร์ สำแดงชีวิตที่ดี นั่นก็คือ เราเองสำแดงถึงการรักพระเยซู เราสามารถที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีได้ที่บ้านของเรา ที่ลูกๆของเราจะสามารถมองเห็น แล้วก็เรียนรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่พ่อแม่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนอย่างพระวจนะของพระเจ้า และเขาเองก็เรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่คนในครอบครัวของเราปฏิบัติกัน แต่ว่าในขณะที่เรา มี การปฏิบัติในบ้านบางอย่าง ที่เด็กจะเลียนแบบได้ ในด้านไม่ดีก็เกิดขึ้นได้ บางครั้งได้ยิน หรือเห็นสิ่งที่พ่อแม่ ตะโกนใส่กันตะคอกหรือด่ากัน เด็กก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้เขาก็เลียนแบบเขาอาจจะพูดกับน้องหรือกับพูดกับเพื่อนๆที่โรงเรียน หรือว่าบางครั้งถ้าเขาเห็น พ่อแม่มีการค้าขายที่ไม่ซื่อสัตย์เขาก็คิดว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ปกติที่ทำได้เพราะว่าที่บ้านก็ทำอย่างนี้ หรือการพูดจาหยาบคายที่บ้าน เด็กก็บอกว่าที่บ้านก็พูดเป็นเรื่องธรรมดาไปที่โรงเรียนก็พูดเรื่องนี้ได้ เด็กจะเลียนแบบโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะคิดว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติ แต่ว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้พูดเช่นนั้นอาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าจะปรารถนาที่จะเลียนแบบอย่าง พระเยซูคริสต์ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างของการมีจิตใจที่เมตตาสุภาพอ่อนโยนซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงได้ สำคัญ มาจากภายในที่เรียนรู้พระวจนะของพระองค์ทุกวันไตร่ตรองใคร่ครวญและนำสู่การปฏิบัติ และการปฏิบัตินั้นจะนำไปสู่การเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นพระวจนะในวันนี้ใน1โครินธ์บทที่11ข้อที่1บอกว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้าเหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเราในตลอดวันนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์วันนี้ หนุนใจเราชูใจเราขอพระเจ้าทรงให้เราทั้งหลาย มีกำลังในการเรียนรู้ที่จะทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ มากยิ่งขึ้นทุกวันและทุกวัน ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอวยพรตลอดวันนี้เป็นวันแห่งพระพร ให้กับผู้อื่นให้เป็นพระพรให้กับตัวเองและเป็นพระพรในทุกๆด้านที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน